เบื่อไหมกับการที่คุณอยากเล่นบอร์ดเกม แต่ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ให้เพื่อนมาเล่นบอร์ดเกมกัน ไม่ว่างอ่ะ เบื่อใช่ไหม กับการโพสต์หาคนเล่นใน Facebook อย่างไร้จุดหมาย แต่วันนี้คุณไม่ต้องเล่นคนเดียวอีกต่อไป ขอแนะนำให้รู้จักกับ Boardy หาบัดดี้เล่นบอร์ดเกม แพลตฟอร์มครบวงจรที่จะช่วยให้คุณเจอเพื่อนเล่นบอร์ดเกมที่ใช่สำหรับคุณสำหรับ Boardy มีกลุ่มเป้าหมายหลักคือกลุ่ม Social Gamers เป็นกลุ่มคนที่เล่นบอร์ดเกมบ่อย และเน้นใช้บอร์ดเกมเป็นกิจกรรมในการสร้างความสัมพันธ์และการเข้าสังคม ชอบเล่นเกมที่เน้นการพูดคุย การร่วมมือ หรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่น พวกเขามักจะหาโอกาสเล่นกับคนใหม่ๆ และให้ความสำคัญกับบรรยากาศการเล่นมากกว่าการแพ้ชนะ Boardy มี OPP หลายเรื่อง ได้แก่ 1. ความสะดวกสบายในการหาเพื่อนเล่น ซึ่งจะสามารถค้นหาคนที่สนใจบอร์ดเกมประเภทเดียวกัน และจับคู่ผู้เล่นตามวันเวลาที่ว่างตรงกันได้ รวมไปถึงการระบุสถานที่เล่นได้ชัดเจน และสามารถระบุจำนวนคนขั้นต่ำและสูงสุดที่ต้องการได้ 2. ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ โดย Boardy จะมีระบบยืนยันตัวตนผู้ใช้งาน ระบบรีวิว และให้คะแนนเพื่อนร่วมเล่นหลังจากการเล่น รวมไปถึงระบบรายงานพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และประวัติการเข้าร่วมเล่นบอร์ดเกมที่ผ่านมาของผู้เล่น 3. การเชื่อมต่อกับร้านบอร์ดเกม ทาง Boardy จะแสดงรายการบอร์ดเกมที่แต่ละร้านมีให้บริการ และอัปเดตกิจกรรมพิเศษของทางร้านบอร์ดเกม รวมไปถึงระบบจองโต๊ะล่วงหน้า และมีส่วนลดพิเศษสำหรับสมาชิก Boardy โดยเฉพาะ ทั้งนี้ผู้ใช้งานสามารถเขียนรีวิวและให้คะแนนร้านบอร์ดเกมนั้นๆได้ด้วย 4. การสร้างคอนเทนต์และคอมมูนิตี้ โดย Boardy จะมีบทความจัดอันดับบอร์ดเกมยอดนิยม และรีวิวบอร์ดเกมใหม่ประจำเดือน รวมไปถึงบทความที่รวบรวมข้อมูล กติกา และวิธีการเล่นบอร์ดเกมมากมาย แล้วเราก็ยังให้พื้นที่สมาชิกในการพูดคุย แชร์เทคนิคการเล่น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างผู้ใช้งาน Business Model ของ Boardy จัดอยู่ในหมวด Virtual Community และ Collaboration Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะสร้างชุมชนให้คนที่ชอบเล่นบอร์ดเกมได้เข้ามารู้จักกัน โดยมีระบบจับคู่และสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่น มีพื้นที่แลกเปลี่ยนข้อมูล ความรู้ รวมไปถึงประสบการณ์ในการเล่นเกมต่างๆ Revenue Model ที่เหมาะสมกับ Boardy 1. Subscription Model จะเป็นระบบสมาชิกแบบพรีเมียมรายเดือนหรือรายปี ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษ เช่น ส่วนลดพิเศษจากทางร้านบอร์ดเกมที่เราเป็นพาร์ทเนอร์ด้วย หรือจะเป็นฟีเจอร์พิเศษในการค้นหาและจับคู่ผู้เล่น เช่น เราจะทำการจับคู่อัตโนมัติกับผู้เล่นที่มีความสนใจคล้ายกันค่ะ 2. Transaction Fee Revenue จะเป็นการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ใช้งานในการใช้บริการแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการจองโต๊ะ และค่าธรรมเนียมในการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษของทาง Boardy 3. Affiliate Revenue การสร้างรายได้จากการเป็นตัวแทนหรือ Affiliate ให้กับทางร้านและผู้ขายบอร์ดเกม โดยจะได้รับค่าคอมมิชชั่น เมื่อมีการซื้อสินค้าผ่านลิงก์ที่อยู่บนหน้าแพลตฟอร์ม กลยุทธ์ 7P สำหรับ Boardy Product Core Product ของเราจะเป็นการหาเพื่อนเล่นบอร์ดเกม และจองโต๊ะที่ร้านบอร์ดเกม ส่วน Extend Product จะมีระบบยืนยันตัวตนและความปลอดภัย รวมไปถึงให้พื้นที่ community สำหรับผู้ใช้งานและมีบทความต่างๆเกี่ยวกับบอร์ดเกม ใน Continuous เราจะพัฒนาและปรับปรุงฟีเจอร์ใหม่อย่างต่อเนื่องตามความต้องการของผู้ใช้งาน และมีแคมเปญร่วมกับร้านบอร์ดเกมเฉพาะช่วงเทศกาล Price โดยจะมีรูปแบบราคา 1. Freemium ให้บริการฟังก์ชันบนพื้นฐานฟรี 2. Subscription 199 บาทต่อเดือน จะได้รับฟังก์ชันพิเศษและส่วนลดพิเศษจากทางร้านบอร์ดเกม 3. Transaction fee จะเก็บค่าธรรมเนียม 10%สำหรับการจองโต๊ะ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ โดยในแบบ Continuous เราจะนำเสนอ value ที่คุ้มค่าสำหรับสมาชิก Subscription และมีการจัดทำโปรโมชั่นลดราคา Subscription ในช่วงเทศกาลต่างๆ Place ในหน้าเว็บไซต์ของ Boardy เราจะมีการปรับปรุง UX และ UI ของแพลตฟอร์มอย่างสม่ำเสมอ คอยดูแลให้แพลตฟอร์มเสถียรและใช้งานได้ง่าย ในส่วนของแคมเปญ เราจะสร้าง landing page เฉพาะสำหรับแต่ละแคมเปญในช่วงนั้นๆ Promotion ทาง Boardy จะทำการโปรโมทผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Instagram และ TikTok รวมไปถึงการทำ SEO และร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ในวงการบอร์ดเกม ในส่วนของ Continuous จะมีการทำ engagement กับผู้ใช้งานบนโซเชียลมีเดียอย่างสม่ำเสมอ และปรับปรุง SEO เพื่อให้ติดอันดับการค้นหาที่ดียิ่งขึ้น ในการทำแคมเปญ เราจะสร้าง awareness ผ่านอินฟลูเอนเซอร์และสื่อต่างๆ เราจะมี customer support ที่ให้บริการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาแก่ผู้ใช้งาน มี Community Manager ที่สร้างและดูแล Community บนแพลตฟอร์ม รวมไปถึง Content Creator ที่สร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจและมีคุณค่าให้แก่ผู้ใช้งาน โดยในส่วนของ Continuous เราจะฝึกอบรมทีมงานให้มีความรู้และความเชี่ยวชาญอยู่ตลอด และในแคมเปญเราจะให้รางวัลแก่ทีมงานที่ทำผลงานได้ดี Process จะมีอยู่ 4 ขั้นตอน 1. เป็นการเริ่มต้นใช้งานแพลตฟอร์ม ต่อมาที่ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการค้นหาและจับคู่ผู้เล่น พอจับคู่ได้แล้วก็จะมาที่ขั้นตอนที่ 3 เป็นการจองโต๊ะสำหรับเล่นบอร์ดเกม พอเล่นเสร็จแล้วก็จะมาที่ขั้นตอนที่ 4 เป็นการให้feedback และเขียนรีวิวร้านบอร์ดเกม ในส่วนของ Continuous จะมีการปรับปรุงกระบวนการต่างๆ ให้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น ในส่วนของแคมเปญจะเป็นการออกแบบกระบวนการพิเศษสำหรับแต่ละแคมเปญ Physical Evidence จะเป็นเว็บไซต์ที่สวยงามและใช้งานง่าย ในส่วนของ Continuous เราจะดูแลให้เว็บไซต์มีความทันสมัยอยู่เสมอ ในส่วนของแคมเปญจะมีการปรับเปลี่ยนสี รูปภาพและกราฟิกบนเว็บไซต์ให้เข้ากับเทศกาลต่างๆ และทั้งหมดนี้คือ Boardy หาบัดดี้เล่นบอร์ดเกม